กราบสวัสดีท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Clash of Clans นะครับ กับคลิปสอนตีอีเวนต์ฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราไปอยู่กับ ด่านที่ 6 แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็ เสียงยังไม่หายนะครับ เพราะว่าผมอัดต่อกันเลย ก็เข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ แบบบ้านที่เราเจอจะเป็นเขาวงกตนะครับ กับ เมนูหลักวันนี้ครับเป็น น้ำยาใบเหลืองนะครับ แล้วก็เปกก้ากับ ลาวาฮาวแล้วก็คิงนะครับ ก็โดยขั้นแรกนะครับ เราจะใช้น้ำยาใบเหลืองนะครับ ลงไปที่ป้อมพุ2อันเลยนะครับ แล้วก็ ลาวาฮาวนะครับ ลงไปที่เสาลาวาเลยนะครับ จากนั้นเราจะใช้คิงลงด้านล่างกับเปกก้าลงด้านบนนะครับ ใช้น้ำยาใบเหลืองใส่ป้อมปืนใหญ่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาใบเหลืองใส่ป้อมปืนใหญ่ตรงนั้นนะครับผม ต่อมาเราจะปล่อยให้ทหารเราเดินกันไปก่อนนะครับ จาก การเขาวงกตนะครับจากเขาวงกตที่เราได้กำหนด ให้ทหารเราเดินไปแล้วนะครับ ตรงข้างบนเปกก้านะครับ อาจจะ มีพลาดได้นะครับ หากเปกก้าปล่อย ให้ป้อมปืนใหญ่ตรงนั้นเหลือนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เรายัง เหลือตอนท้ายนะครับ พยายามจะให้ ป้อมในแต่ละโซนมันเหลือนะครับ สำหรับปืนใหญ่ตรงนี้เหลือได้ครับ ต่อมาครับเราจะ พอคิงเรามาตรงนี้ครับ ใช้น้ำยาใบเหลืองใส่ป้อมปืนใหญ่กับ ป้อมธนูตรงนั้นเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ใช้น้ำยาใบเหลืองใส่เสา เทสลาเลยนะครับ จากนั้นเราจะใช้ น้ำยาวิ่งไวนะครับ ให้กับเปกก้า ด้านล่างแล้วก็ น้ำยาใบเหลืองตรงนั้นเลยนะครับ สำหรับคิงเราก็ จะเหลือเสาเทสลาไว้ด้านบนครับ ต่อมาก็ใช้น้ำยาใบเหลืองใส่ เสา ล่าอีกอันเลยก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ ลืม skill คิงไปเลยก็ได้นะครับ มันจะเป็น skill แผ่นดินไหวนะครับ จะทำให้ กำแพงพังได้ครับสำหรับเสาเทสลาตรงนี้ครับ ในคลิปนี้ผม ไม่ได้มาตีนะครับสำหรับถ้าใครจะอยากให้คิงเราเดินไปตีก็ ตรงที่ลงน้ำยาใบเหลืองตรง ป้อมปืนใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ลงช้าๆหลังจากที่คิงเดินมาตรงป้อมพ่อมดตรงนี้ก็ได้นะครับ ลงไปแค่อันหนึ่งตรง ป้อมธนูครับ แล้วก็ให้คิงเดินมาที่ ป้อมพ่อมด แล้วก็ค่อยลง น้ำยาใบเหลืองไปที่ป้อมปืนใหญ่ตรงนี้ครับ คิงเราจะเดินมาตีเสาเทสลาตรงนี้ให้ อาจจะ เหลือเวลาน้อยนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้ที่ผมเล่นให้ดู พลาดนะครับ แต่ก็ ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะเก็บ3ดาวมาได้นะครับ เดินไปแล้วนะครับ เสาเทสลาสุดท้าย พังลงไป จบไปที่3ดาว 100% เต็มนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะลงช้าอีกนิดนึงนะครับ บ๊ายบายครับ